In a dream till it starts. All the subtle things you can't erase memories. They lead my life going on. You make my heart beat.
สะใจแกแล้วใช่ปะ
From silent darkness
นี่แกพูดอะไร
ที่ได้เห็นเราบอกทุกคนไง ว่าเราทำหน้ามา ที่แกตั้งใจเข้าหาเรา เพราะแกจำเราได้ใช่ปะ
นี่แกจำเราได้จริงๆสินะ
ใครจะไปลืมอดีตที่เคยโดนเหยียดได้อะ
ก็เลยต้องไปทำหน้ามาใหม่ เพื่อไม่ให้โดนด่างั้นหรอ
ก็ถ้าใช่แล้วมันจะทำไมอะ
แต่ก็ดูเหมือนไม่ช่วยอะไรเลยนะ คนก็หาเรื่องด่าแกอยู่ดี เพราะงั้นต่อให้แกจะสวยขึ้น มันก็ไม่ช่วยอะไรเลย
ช่วยดิ ทำไมจะไม่ช่วย นี่คิดว่าเราทำมาทั้งหมดเนี่ยแค่เพราะว่าเราอยากสวยเหรอแค่เพราะว่าเราไม่อยากโดนด่าเหรอ
แล้วถ้าไม่ใช่มันจะเพราะอะไรอ่ะ
ก็เพราะว่าเราอยากมีชีวิตปกติเหมือนคนอื่นไง อยากมีเพื่อนสักครั้งอะ ตอนที่เรามีหน้าเก่าอะ เราไม่มีใครเลยนะเว้ย เราจะรู้ว่าเราทำมาเราก็โดนว่าอยู่ดี แต่อย่างน้อยอะ เราก็ได้สัมผัสถึงการมีชีวิตอย่างปกติเหมือนคนอื่นแต่เราก็เพิ่งได้มีเพื่อนสักครั้ง แค่นี้มันก็คุ้มแล้ว ถึงมันจะ โคตรแป๊บเดียวก็ตามเถอะ
แต่เพื่อนคนนั้นของแก ต้องไม่ใช่เฟย์
ทำไมจะไม่ใช่เฟย์ เฟย์ช่วยเราทุกอย่างเลยนะ